สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่มีการลดสถานะกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจากเป็นแฟน สมมตินะสามีภรรยาลดลงมาเหลือแค่แฟนกันจากแฟนกันลดลงมาเหลือเป็นเพื่อนกันจากเพื่อนกันลดลงมาเหลือเป็นแค่คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเรารู้สึก หรือว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแค่ความรู้สึกก็ตามนะเรารู้สึกนะคะ หรือว่ามันเกิดเหตุการณ์ลดสถานะกันเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะมาดูรวมกันตรงนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณก็ต้องแน่ใจแล้วแหละว่าเนี่ยฉันรู้สึกได้เลยว่าฉันกับเขาเนี่ยมันมีการลดสถานะกันแล้วนะคะ เป็นการตกลงกันหรือแค่รู้สึกก็ตามนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูรวมกันตรงนี้โดยที่แน่นอนว่าคลิปเป็น random แบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าเอาไปซีเรียสนะคะดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะแล้วรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ เราจะมาเช็คจากพลังงานหลัก ของคุณกับเขากันค่ะ ความสัมพันธ์ที่ลดสถานะของชาวธาตุไฟอมขออนุญาตดูพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะ Eight of Cups นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนจะดีแต่ไม่ perfect นะคะ เหมือนจะดีแต่ไม่ perfect เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มันก็ดีแต่ว่ามันก็ถอดใจอะ่ะ มันอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้อยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ามันถอดใจนะคะ The Tower นะคะ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ มีการถอดใจกระทันหัน มีการแบบอยู่ดีๆก็เหมือนกับ หันหลังหันหลังเดินจากไปอย่างกระทันหันนะเหมือนถอดใจกระทันหัน หันหลังเดินจากไปอย่างกระทันหัน หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเหตุปุบปับฉับพลันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันมีสถานการณ์โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุปุบปับเกิดขึ้นนะคะ Queen of Swords อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มันมีกำแพงค่ะ หลังจากที่มันมีการถอดใจ หลังจากที่เดินหันหลังไป หลังจากที่รู้แล้วว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ หรือว่าไม่ได้ perfect ขนาดนั้นเนาะ แล้วมันก็มีการระเบิดออกมานะคะ มีการโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกออกมา มันก็ทำให้มีกำแพงต่อกัน ทำให้รู้สึกมีการคาดโทษกัน จุกจิกกัน มีกำแพงต่อกันนะคะ Knight of Pentacles ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็อาจจะความสัมพันธ์กลายเป็นหยุดชะงักหรือ pause กันไว้นะคะ เกิดการหยุดเกิดการ pause เกิดการชะลอ กันเกิดขึ้นนะคะ Queen of Pentacles นะคะชาวธาตุดินมาก่อนประสบการณ์นะคะ โดดเด่นเนาะ นะคะ มีการ pause มีการหยุด มีการชะลอนะคะ มีกำแพง มีการคาดโทษเกิดขึ้นนะคะ มีการนิ่งสงวนท่าทีนะคะ เกิดขึ้นนะคะ Two of Swords ในบางเคสก็มีการบล็อกปิดกั้นนะคะ มีการบล็อกปิดกั้นปิดใจ มีการนิ่งสงวนท่าที มีการชะลอ มีการ pause นะคะ มีกำแพงอันนี้แน่นอนเลยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ออมมีความรู้สึกว่าคุยกันน้อยหรือแทบไม่ได้คุยนะคะ คุยกันน้อยหรือแทบไม่ได้คุย ถ้าเกิดยังคุยกันอยู่ก็คือช้าลงมากๆเลย ความสัมพันธ์ชะลอตัว ถูกฟรีซไว้ ถูกแช่แข็งไว้นะคะ พลังงานความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรต้องเลือกหรือเปล่า ต้องเลือกที่จะปลดบล็อกหรือไม่ปลดดี ต้องเลือกที่จะเลือกใครดี เลือกฝั่งไหนดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะ ถ้ามันตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันครึ่งๆกลางๆ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ ก็จะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเลยนะคะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2025 จะมีการจุดเทียนเจ้าเงาะเรียกทรัพย์นะคะ ซึ่งพุทธคุณเนี่ยได้เรื่องเสน่ห์เมตตานะทุกคนนะ เสน่ห์เมตตาค้ำดวงชะตาดึงดูดทรัพย์และโชคลาภนะคะ โดดเด่นมากๆเทียนเจ้าเงาะนะคะ มีคนจุดแล้วเห็นผลเยอะแยะเลยนะคะ ก็ขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้แต่ว่าเป็นพุทธคุณสายขาว 100% เพราะฉะนั้นคำว่าพุทธคุณสายขาว 100% จึงไม่ใช่ สายที่จะทำให้จุดแล้วมีอะไรมาเข้าตัวดูแล้วเสี่ยงต่อการที่จะมีอะไรไม่ดีมาอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอน แต่นะคะมันก็จะอิงกับบุญกรรมของเราสักนิดนึงเนาะนะคะใครบุญจ่อๆรอเห็นผลเนี่ยนะคะจุดแล้วเห็นผลค่อนข้างชัดเจนขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะส่วนการที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้แน่ใจว่าแล้วชั้นจุดเราจะได้ผลไหมให้รู้ไว้เลยว่าพลังงานดีๆแบบนี้ใช้เสริมใช้หนุนได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าไม่ใช่สายเทาไงนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์นะคะถ้าเป็นบ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะช่องทางอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าเป็นบ้านดำตอตอนะคะก็สามารถทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคส่วนใครที่อยากจะสนับสนุน support ช่องนี้ support หมอออม ในทิศทางใดก็ตามกดเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้สำหรับบ้านแดงแอปแดงนะคะก็จะมีช่องทางให้อุดหนุนสนับสนุน support กันอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค นะบ้านดำต่ออยาก support ก็ช่วยกันกดไลค์ได้เลยนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะคะกดติดตามต่างๆเนาะ เอาละเราไปต่อกันนะคะสำหรับ ลดสถานะธาตุไฟนะคะ เอาละเรามาดูซิว่า ตอนนี้เลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ความสัมพันธ์ที่ลดสถานะธาตุไฟตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ Page of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Ten of Wands Eight of Wands Devil นะคะ ชาวมังกรนะคะ King of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใต้สำรับ Two of Cups นะคะ ลดสถานะธาตุไฟตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไง เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ มีพลังงานในลักษณะแบบโอ๊ยไม่คิดไม่ฝันเลยเนาะไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าฉันเนี่ยจะยังรู้สึกมีแรงดึงดูดกับเธอ หรือว่าฉันเนี่ยยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอยู่เลยนะคะ ในบางเคสเขาก็รอการที่จะได้กลับมา เขาเรียกว่า ตกลงกันได้หรือว่ามีการ ปรับความเข้าใจนะคะ ในบางเคสนะ บางเคสเขาก็เหมือนกับยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาด ยังอยากให้มีการมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ความรู้สึกมันก็เลยออกแนวเหมือน ยังรู้สึกถึงคุณได้นะ ยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะคะ ยังรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ในบางเคสถ้ามีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันเหมือนเขาเองก็ อยากเนาะที่จะ รับผิดชอบสถานการณ์ต่างๆนะสถานการณ์หนี้สินสถานการณ์ คำมั่นสัญญาที่มีให้กันหรือว่าสถานการณ์อะไรก็ตามที่ดูทรงเหมือนกับต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะคะ Devil King of Wands เขายังรู้สึกในเรื่องของพลังงานแรงดึงดูดในเชิง 18 บวกนะคะ เป็นแรงดึงดูดในทางเซ็กทาง 18 บวกทางเพศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่เขายังรู้สึก กับคุณหรือรู้สึกถึงคุณนะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณล่ะนะคะ สถานการณ์ลดสถานะธาตุไฟนะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปนะคะ Seven of Pentacles นะคะMagician ค่ะ ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ Lovers ชาวเมถุนนะคะ Nine of Wands Five of Swords ใต้สำรับนะคะ Judgment ชาวพิจิก แล้วเขาจะทำยังไงกับชาวธาตุไฟต่อไปหรอ จริงๆเขาดูไม่กล้าหรือว่าไม่ได้อยากเสียคุณไปนะจากไพ่อะ ดูไม่กล้าหรือไม่ได้อยากเสียคุณไป แต่ว่ามันต้องมีการตีตัวออกห่างกัน หรือว่ามัน ด้วยเหตุจำเป็นหรือว่าดวงชะตาฟ้าลิขิตหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันทำให้เขาเหมือนกับจำเป็นต้องห่างคุณหรือเปล่านะคะ จำเป็นต้องห่างคุณ เพราะว่าอะไรในบางเคสอ่ะเขาสมมตินะเขามี partner คู่หูหุ้นส่วน อีกคนนึงเขามีรักอีกคนนึงอยู่ เขาเองก็ไม่สามารถปล่อย partner คู่หูหุ้นส่วน คนนั้นไปได้เขาไม่สามารถปล่อย วางชื่อเสียงความ popular ของตัวเอง ปล่อยวางสังคมอะไรของเขาบางอย่างได้ก็ไม่รู้อะนะ อาจจะเป็นการแบบยึดติดกับชื่อเสียง ยึดติดกับสังคมตรงนั้น ยึดติดกับ partner คู่หูหุ้นส่วนหรือคนรัก ของเขาอีกคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องห่างคุณหรือเปล่านะ นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ถ้าไม่ใช่ way นั้นนะ ก็คือมันมีการเอาชนะอะไรกันบางอย่างอยู่นะ คือเช่นว่าพวกคุณชอบเล่น mind game ชอบใช้ เทคนิคอะไรต่างๆ ในความสัมพันธ์ไหมชอบเอาชนะทิฐิมานะอะไรกันไหม นะคะเขาก็เลยเหมือนกับอาจจะอยากแบบ ไม่อยากเสียคุณไปหรอกแต่ว่า ต้องเอาชนะคุณอ่ะอยากเอาชนะก็เลยต้องห่าง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาจะทำอย่างไรกับไฟลดสถานะ เขาจะทำอย่างไร ก็คงจะให้ความเป็นเพื่อนน่ะ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ให้ยังเป็นคนที่คุยกันได้นะคะ ให้คนที่ยังเป็น ยังคุยกันได้นะ เรายังทำธุรกิจร่วมกันได้นะ เรายังเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนด้วยกันได้นะ เรายังเป็นผู้จัดการกับดาราได้นะนะคะ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำว่าเฮ้ยเรายังสนิทกันได้ใน way หนึ่งนะ เรายังแบบพูดคุยกันได้ใน way หนึ่งนะตามเหตุตามปัจจัยตามความจำเป็นตามหน้าที่ที่เรามี นะคะ น่าจะยังเป็นการรักษาไว้ ซึ่งมิตรภาพนะคะ การพูดคุยกันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาอยากจะกลับ มาเหมือนเดิมกับไฟไหมคะ เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับไฟไหม เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับไฟไหม มีไพ่ออกกรกฎนะคะ เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับไฟไหม เอาว่าอะไรอะไรมันเปลี่ยนไปแล้ว มันมีการเปลี่ยนไปแล้วบางอย่างนะคะ The World ชาววันเสาร์นะคะ มันเหมือนสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณไหม จริงๆเขายังผูกพัน ยังรู้สึกถึงนะคะ ยัง รักยังชอบหรือผูกพันหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า มันเหมือนกับ ออมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าตัวเขามีทางเลือกหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แบบ open relationship เราเปิด รับพลังงานอื่นๆเข้ามากันด้วยนะ หรือว่า เรา ดีลกันเป็น choice option ตัวเลือกทางเลือก นะคะ เขาเปิด choice เปิด option หรือว่าคุณกับเขาดีลกันเป็น choice option นะ ในบางเคสก็ความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย มันเลยไม่ใช่ไพ่ของการที่เขาอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่า ก็ยังอยากมีคุณอยู่อะแหละแต่กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมมันก็คงจะไม่ใช่คำนั้นนะ ไม่ใช่การกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่มันเหมือนกับมันต้องห่างกันเขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับไฟไหมเนี่ยมันต้องห่างกันห่างด้วยระยะทางห่างด้วย หน้าที่การงานโปรเจกต์ต่างๆห่างด้วยการโยกย้ายบ้านช่องห้องหอ ห่างด้วยการที่เป็น Open Relationship มีการ คบคุยเปิดโอกาสให้คนอื่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดดาบมันคือแบบ มัน ซุ่มๆชอบกันก็ได้อยู่นะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับไฟไหม คงต้องรอเวลาเอาว่านะ รอเวลาก่อน รอเวลาก่อนนะคะ เนี่ย แฮงแมนชาวมีนชาววันพฤหัสธนูมีนเหมือนสถานการณ์นี้ต้องรอเวลานะคะ ถามว่าเขาอยากไหมก็คงไม่ได้อยากเสียคุณไปอยากกักไว้ ไอ้ครั้นจะกลับมาต้องรอดูก่อนรอดูอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหมคะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ลดสถานะธาตุไฟคุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหมคะ จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหมมีไพ่ธนู จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหม น่าจะต้องเป็นการกลับมาเรียนรู้กันใหม่มันไม่ใช่เป็นการกลับมาเหมือนเดิมอะดินะ ไม่ใช่คำว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นการ ถ้าจะได้กลับมาคือต้องเรียนรู้กันใหม่ เรียนรู้กันใหม่เลยนะคะ คือ สมมุตินะพวกคุณเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ร่วมงานกันเรียนด้วยกันเป็นเพื่อนกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วลดสถานะกันไปหรือเคยมีเซ็ก one night stand กันแล้ว อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วมันลดสถานะกันไป การที่จะกลับมาคือมันก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ อาจจะรู้จักกันน้อยอ่ะนะคะในบางเคสคือพวกคุณมีอะไรกันมีเซ็ก18บวกกันหรือคุยออนไลน์กันบ้างแล้วก็ยังไม่ทันได้รู้จักกันดีนะคะในเคสที่รู้จักกันไม่เยอะรู้จักกันน้อยมันก็กลับมามันก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ มาเรียนรู้กันใหม่ นะคะให้มันจริงจังมากขึ้นดีไม่เอาเล่นๆละไม่คุยเล่นๆแล้วไม่เอาเล่นๆละ นะคะกลับมาเรียนรู้กันใหม่พูดคุยกันใหม่คบคุยกันใหม่แบบจริงจังหน่อยแต่ว่า ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคือไม่รีบออมเห็นมีคนมีกำแพงอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ย คบกันมานานกรณีถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่ๆรู้จักกันมาพอสมควรแล้วแหละเป็นเพื่อนกันมานานละเข้าเข้าออกออก move on เป็นวงกลมนะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมามามาหายหายเข้าเข้าออกออกอ่ะแต่แล้วก็ลดสถานะกันไปอะไรเงี้ย จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเอาว่าความสัมพันธ์ลักษณะนั้นนะไอ้ประเภท move on เป็นวงกลมเหมือนนินจาผุบโผล่อะไรเงี้ย มันจะมีคนเหมือนกับมีกำแพงอะไม่ไว้ใจคือแบบ มันมาทีเล่นทีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มาทีเล่นทีจริงหรือเปล่ามันมาเพราะเรื่องเซ็กเรื่องอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นจะถูกแบบ ถูกตั้งรับถูกไม่ไว้ใจค่ะก็จะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีคนแบบตั้ง barrier กำแพงอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพวกคุณต้องเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันมีเรื่องการงานการเรียนอะไรเกี่ยวข้องกันน่ะเหมือนจะถูกขีดเส้นให้เป็นแบบ แค่นั้นน่ะคือก็คุยเล่นได้บ้างหมายหยอกไก่แต่ว่าส่วนใหญ่เน้นหนักไปเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ คำตอบมันไม่ใช่เป็นการกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะไม่ใช่คำตอบนั้นนะ เอาล่ะงั้นเราถามหน่อยสิว่า จะเอานางฟ้าดีไหมเนี่ยนางฟ้าหน่อยก็ได้นะคะลดสถานะธาตุไฟนะเดี๋ยวดูซิว่า นะคะนางฟ้าจะบอกว่าอะไรบ้างนะคะว่า โอกาสที่พวกคุณเนี่ย จะกลับมาเป็นจะมีสถานะเหมือนเดิมมีไหมเนี่ยนะ โอกาสที่พวกคุณจะกลับมามีสถานะเหมือนเดิมมันมีโอกาสหรือเปล่า นะให้ลองถามเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณดูนะคะ เผื่อได้คำตอบ นะคะ no ก็คือ ถ้าในเคสที่ไม่ได้เชื่อเรื่องเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อาจจะต้องลองนิ่งๆกับตัวเองดูอะนะคะถามเขาเรียกว่าอะไรคุยกับตัวเองฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองก็ได้ถ้าคุณไม่ได้เชื่อเรื่องเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าถ้านะคะคนที่ดูคลิปนี้เป็นสายมูอยู่แล้วเชื่ออยู่แล้วก็ลองพิจารณาดูบางทีอาจจะมีเสียงกระซิบนะคะมีอะไรบอกมาจาก เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณก็ได้นะคะว่าเอ๊ะโนในที่นี้คืออาจจะแบบความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ เป็นไปได้ยากนะคะที่จะได้กลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่มันอย่างน้อยๆอาจจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้นะคะคือไม่ได้กลับมาสักทีเดียวแต่มันอาจจะดีกว่าที่มันเป็นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ถ้าคุณเชื่อมั่นนะ ถ้าคุณยังเชื่อนะคะว่า เนี่ยถ้าคุณยังเชื่อความสัมพันธ์นี้เป็นได้ทั้ง no และ yes หมายความว่าความสัมพันธ์นี้ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของชาวธาตุไฟนะคะว่าตัวคุณเองนะคะเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ต้องมีอะไรที่มันดีกว่านี้มันจะต้องดีขึ้นกว่านี้สิถ้าคุณเชื่อและศรัทธาสถานการณ์อาจจะเอ็นเอียงนะคะใช้คำว่าเอ็นเอียงเนาะเอ็นเอียงเป็นทิศทางที่แบบเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นได้บางทีมันอาจจะแค่แบบดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะคะไม่ได้กลับมาคบกันไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่อาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ นะคะไปถึงขั้นที่ว่าอาจจะกลับมาคบกันก็ได้คือมันก็มี yes ด้วยนะขอดูใต้สำรับก่อน wait นะคะคือต้องใช้เวลาต้องรอก่อน สถานการณ์ที่มันลดสถานะกันไปเนี่ย นะคะมันรีบไม่ได้ใช้คำนี้แล้วกันเนาะมันรีบไม่ได้ นะคะมันรีบไม่ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ว่าจะดีขึ้นมันก็จะมากน้อยไม่เท่ากันเนาะนะคะแต่ละเคสอะเนาะ มันจะดีขึ้นได้ในระดับไหนถึงขั้นแบบ ได้กลับมา เหมือนเดิมกันเลยอะไรเงี้ยมันคงไม่เท่ากันแต่ละเคสอะแต่ว่าต้องรอก่อนค่ะมันอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นนี่เลเวลก็อย่างที่ว่าไปแล้วนะ อ่ะเรามาดูซิว่าแล้วเขามีอะไรอยากบอกธาตุไฟค่ะ ลดสถานะธาตุไฟเขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขาจะเป็นใครบางคนนะคะที่ดีกว่าเดิมเนาะ เขาจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิม อุ้ย เขาบอกว่าการได้อยู่ใกล้ๆชาวธาตุไฟอ่ะมันทำให้เขาเหมือนเคลิ้มอ่ะมันดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยนะเวลาอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะนะคะ เขาบอกถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะนะคะเพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปหรอกไงเนาะ เขารู้แล้วแต่เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่คือเขาจะบอกว่าเขาว่ามีสติ นะคะที่ผ่านมาเขามีสติเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ค่ะไม่ได้ขาดสติอะไรเงี้ยเนาะ เขาบอกว่าเขาเล่นบทสนทนาระหว่างกันในหัวตลอดเลยอะคือมันยังเอาออกจากหัวไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วเขาก็มองหาคุณทุกที่ด้วยนะคะเป็นการการันตีว่า ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดคุณอยู่ค่ะนะคะ มีอะไรอยากบอกอีกสัก3ใบละกันเนาะ เขาบอกว่าเขามองหาของขวัญและการเซอร์ไพรส์จากคุณก็เหมือนกับอยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะทำอะไรให้เขาแปลกใจบ้างไหมอะไรเงี้ยนะ เขาต้องการหัวใจ ที่มันเป็นความรักความอบอุ่นนะคะอยากได้ความรักความอบอุ่นจากคุณหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความอบอุ่น เขาหวังเป็นอย่างมากๆเลยว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงนะคะความฝันที่เขาจะได้เห็นคุณน่ะมีหัวใจที่อ่อนโยนนะคะมีความอบอุ่นให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใต้สำรับนะคะเขาเหมือนกับรอว่าจะได้มาทำอะไรด้วยกันนะเช่นแบบทำหมูกระทะปิ้งย่างกันหรือว่าเฮ้ยได้มามีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะเนาะ นะคะตามพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ย นะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะใครสนใจจุดเทียนเจ้าเงาะนะคะเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดทรัพย์ค้ำโชคค้ำดวงแล้วก็ดึงโชคลาภนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์เนาะนะคะ บ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนะคะบ้านดำแอปดำต่อก็ หลังบ้านหลังไมค์มาทำได้เลยนะคะยังไงอมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย